ทดสอบดึงโหลดกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่องหลังจากซ่อมเสร็จ เครื่อง Serial Number ลงท้าย 7836 อันนี้นะครับเป็น เครื่องซ่อมแล้วก็ตีกลับอยู่ในการันตีงานซ่อม 6 เดือนนะครับ อาการที่เจอ ก็คือมี C ขาเข้าแตกทะลุนะครับ C ขาเข้ากรองไฟ AC ไม่รู้ว่ามาจากไฟ AC เกินหรือเปล่านะครับ ทดสอบรันกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง กับ เครื่อง test load ตัวเครื่องสามารถรันและทำงานได้ปกติ